สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูโมจิผลไม้ค่ะ เมนูที่กำลังเป็นกระแสที่สุดตอนนี้เลย เพื่อนๆขอสูตรแป้งโมจิกันมาเยอะมาก สูตรนี้แป้งโมจิเหนียวนุ่มนะคะ ยืดได้แบบนี้เลย แล้วก็ทำง่ายมากเลย ไม่ได้ใช้แป้งสำเร็จรูปนะ ไส้ครีมชีสมาร์ชเมลโล่รสชาติอร่อยด้วย ใครที่กำลังมองหาเมนูสำหรับทำขายห้ามพลาดเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ใช้เตาอบด้วยนะ สูตรอร่อยแล้วก็ทำง่ายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้มาชี่มาร์ชเมลโล่ในการทำขนมวันนี้นะคะพลอยจะใช้สีขาวตัวนี้ทำไส้ครีมชีสมาร์ชเมลโล่ค่ะ และใช้มาร์ชเมลโล่เกียวสีม่วงขาวชมพูเป็นท็อปปิ้งค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะ สีสวยน่ารักมากๆเลย และใช้มาชี่คะสี rainbow เล็กถุงนี้ด้วยค่ะ มาชี่มาร์ชเมลโล่เขามีหลายรูปทรงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะ มาเริ่มต้นทำแป้งโมจิกันก่อนเลยค่ะพลอยใช้แป้งข้าวเหนียว สามร้อย กรัมนะคะ แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งมันสำปะหลัง สิบ กรัม ผงวานิลา สอง ช้อนชานะคะ ไม่มีใช้วานิลาแบบน้ำได้นะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลย ใส่นมสด ห้าร้อย กรัมนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนหมดเม็ดแป้งเลย เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ นำไปกรองหนึ่งครั้งค่ะ ให้หาภาชนะที่สำหรับนึ่งได้นะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆจะไม่นึ่งนะคะ สามารถนำไปผัดในกระทะได้เหมือนกันค่ะ แต่พลอยแนะนำให้นึ่งนะคะ จะทำได้ง่ายกว่า ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะพลอยใส่น้ำประมาณครึ่งซึ้งนะคะ นึ่งไฟกลางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีจนแป้งสุกเลยค่ะ ระยะเวลาตรงนี้ขึ้นอยู่กับความหนาของภาชนะที่เพื่อนๆใส่แป้งด้วยนะคะ วิธีเช็คสุกให้เพื่อนๆเอาไม้พายจิ้มดูค่ะ ถ้าไม่มีน้ำแป้งออกมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะ ถ้ายังมีน้ำแป้งอยู่ก็เพิ่มเวลานึ่งต่ออีกนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ ใส่เนยจืดลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ให้ใส่เนยตอนแป้งร้อนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเนยเขาก็จะละลายค่ะ พอเนยละลายหมดแล้วนะคะแล้วแป้งอุ่นๆ ค่อยๆนวดแบบนี้ได้เลยพลอยแนะนำให้ใส่ถุงมือนะ เราจะนวดให้เนยซึมเข้าไปในแป้งแบบนี้เลย พอได้ลักษณะแบบนี้นะคะพลอยจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องแบบนี้ค่ะพลอยใช้หัวตะขอในการตีนะ จะนวดแป้งประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่นวดแป้งด้วยเครื่องแบบนี้ สามารถนวดด้วยมือได้เหมือนกันค่ะ พอนวดแป้งได้ที่แล้ว แป้งโมจิของเราก็จะเหนียวนุ่มยืดได้แบบนี้เลย พอได้แบบนี้นะคะ แรปพลาสติกไว้ก่อนนะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนลมค่ะ เราไปทำครีมชีสกันต่อเลยพลอยใช้มาชี่มัชเมลโล่หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า สิบห้า กรัมค่ะ นำมัชเมลโล่นะคะ ไปเวฟให้ละลายได้เลยค่ะพลอยจะใช้ไมโครเวฟเวฟครั้งละประมาณ สิบ วินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็เอามา คนๆผสมแบบนี้ได้เลย พอละลายเข้ากันดี มาร์ชเมลโล่ก็จะเหนียวยืดแบบนี้เลยค่ะ พักส่วนนี้เอาไว้ก่อน ใช้ครีมชีส สามร้อย กรัมค่ะ เป็นครีมชีสที่นิ่มแล้วนะคะ มาตีให้ขึ้นฟูได้เลย ถ้าครีมชีสของเพื่อนๆยังแข็งอยู่นะคะ เอาไปเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งได้ค่ะพลอยก็จะตีไปเรื่อยๆเลยนะ จนขึ้นฟูแบบนี้ เสร็จแล้วใส่เนยจืด ห้าสิบ กรัมค่ะ ตีผสมให้เข้ากันได้เลย นำมาชี่มาร์ชเมลโล่ที่เราละลายไว้นะคะ มาผสมได้เลยค่ะ ตีผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะคะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมจนเนียนเลยพลอยไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มนะคะพลอยใช้ความหวานของมาร์ชเมลโล่และมาร์ชเมลโล่ก็จะช่วยให้ครีมชีสของเราเซ็ตตัวไม่เหลวเกินไปด้วยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ไส้ครีมชีสมาร์ชเมลโล่อร่อยๆแล้วค่ะพลอยแบ่งครีมชีสออกมาบางส่วนนะคะ ผสม filling สตรอเบอรี่ลงไป เพื่อนๆสามารถปรับปริมาณตามชอบได้เลยนะ ตีผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ครีมชีสสตรอเบอรี่อร่อยๆแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันนะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลย มาเตรียมท็อปปิ้งกันค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะพลอยจะใช้ My Biscuit Digestive Wholemeal ตัวนี้นะคะ เขาจะหน้าตาแบบนี้นะ เอาไปบดให้ละเอียดค่ะ My Biscuit Hero Cake Base Cookie Crumb นะคะ ตัวนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตบดละเอียด สองตัวนี้นะคะพลอยจะเอาโมจิที่ห่อแล้วมาคลุกค่ะ ส่วนท็อปปิ้งตัวอื่นก็จะมีองุ่นไซมัสคัสค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยบลูเบอร์รี่สดค่ะ สตรอเบอรี่ ใครชอบผลไม้ตัวไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ที่สำคัญพลอยจะใช้มาชี่เกลียวสีม่วงขาวชมพู แล้วก็มาชี่คละสีเล็ก rainbow ตัวนี้ค่ะ เรามาเริ่มห่อไส้กันเลยค่ะพลอยจะแบ่งแป้งโมจิที่เราทำไว้นะคะ ออกมาบางส่วนนะ ปริมาณปรับได้ตามชอบเลย เพื่อนๆจะต้องใส่ถุงมือนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือนะ กดแป้งให้แบนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่ครีมชีสมาร์ชเมลโล่ที่เราทำเอาไว้นะคะแล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่องุ่นไซมัสคัสบลูเบอรี่และที่ขาดไม่ได้นะคะ มาชี่เกลียวสีม่วงขาวชมพูแบบนี้เลย ค่อยๆดึงแป้งโมจิมาห่อแบบนี้ได้เลยค่ะ ปริมาณไส้เพื่อนๆปรับได้ตามชอบนะคะ เอาไปคลุกกับ My Biscuit Digestive Wholemeal ที่เราบดไว้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย น่าทานมากๆเลย มาทำอีกชิ้นกันค่ะ แบ่งแป้งมาบางส่วนเหมือนเดิม พลอยจะใส่ครีมชีสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผลไม้ ขอเพิ่มความน่ารักด้วยมาชี่คลาสสี rainbow เล็กค่ะ ห่อแป้งโมจิให้มิดเลย คลุกกับ Hero Cake Base Cookie Crumb นะคะ น่าทานมากๆเลย และชิ้นนี้พลอยขอเอาใจเด็กๆนะคะ ที่ชอบมาร์ชเมลโล่นะ ใส่ครีมชีสแล้วก็ตามด้วยมาชี่คละสี rainbow เล็กค่ะ แล้วก็เกลียวสีม่วงขาวชมพู สีสันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห่อแป้งให้มิดเลย เพื่อนๆสามารถไปปรับท็อปปิ้งตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโมจิผลไม้แบบพอสอจีน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันค่ะ แป้งโมจิยืดๆนุ่มๆ ครีมชีสมาร์ชเมลโล่หอมหวานอร่อยค่ะ มาชี่มาร์ชเมลโล่นอกจากจะเอามาตกแต่งเมนูขนมให้สวยน่าทานขึ้นแล้วนะคะ ยังสามารถเอามาทำขนมได้หลากหลายเมนูเลย เพื่อนๆสามารถหาซื้อมาชี่มาร์ชเมลโล่ได้ที่แมคโคร โกโฮเซล ร้านเบเกอรี่ และร้านมาชี่ใน Shopee ได้เลยค่ะพลอยฝากเพื่อนๆติดตามเมนูใหม่ๆของมาชี่ด้วยนะคะ ถ้าลองทำแล้วแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ